น้ำหนัก319กรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง กดตรงนี้ลงไปดูว่ามันได้เปล่า กดมีรอยกรีดด้านข้างนะฮะ กรีดด้านข้างแล้วก็ ผมจะไม่ ไม่รู้ว่า โอ้ย คัตเตอร์ดีกว่า ทำใจอึ๊บ เซอร์ไพรส์แล้วจะเห็นแล้วครับจะเห็นแล้ว อุ้ย โอ้ยช่างไปก่อน เห็นกล่องนะฮะ เห็นกล่อง แล้วตัวนี้อยู่นอกกล่องใช่ไหมครับเมื่อกี้ อยู่นอกกล่องปกติเขาต้องห่อมา อันนี้ผมยังไม่รู้มีอะไร อันนี้อยู่นอกกล่องอันนี้กล่องแล้วกล่องก็ ขาด มาอย่างนี้เลย เป็นกล่องที่สั่งของจริง เป็นของที่กล่องที่เป็นของกล่องที่สั่งของจริงๆ จะดู เป็นกล่องจริง เอ้าแบตหมดอีกแล้วโอ้ย อะไรวะ ก็ถือให้หน่อยไม่ได้หรอลูก โอ้ นี่นะครับ ถุงออกจากกล่องมา แล้วก็เบาด้วย นะฮะ มีการแกะกล่องออกไปแล้วครับ เซอร์ไพรส์ ปกติผมซื้อของทุกอย่างเนี่ย เซอร์ไพรส์ครับ เอาเครื่องไปครับ เอาเครื่องไปเคสยังอยู่ เคสใสยังอยู่ครับ สายชาร์จเอาไปครับ หัวชาร์จเอาไป หูฟังยังอยู่ เข็มจิ้มยังอยู่ หูฟังอยู่ เข็มจิ้มอยู่ เคสอยู่ กล่องอยู่ กล่องอยู่ ดูอีมี่นะครับ นะ ถ้าจะเล่นจริงๆนะครับรู้ตำแหน่งว่าอยู่ตรงไหนด้วยนะครับในประเทศ จริงๆเทคโนโลยีทาง S กล่อง ถุงมีการแกะฉีกด้านข้างนะครับ ตรงหัวนี่มีฉีกไม่ยอมฉีก ฉีกด้านข้างนะครับ ฉีกแล้วก็ยัดไว้ตรงนี้ด้วย
อันนี้มันสกปรกแล้วอ่ะ
นินจาแวน
จะหิวมากเลย